สวัสดีครับ อยู่กับผมกันเช่นเคยกับ เอส เอ็น ไอ ครับ วันนี้เรามีภารกิจกันเช่นเคยครับ นั่นก็คือทดสอบว่าจะมีคนรู้จักเราไหมครับ
เราสมัครปี
แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนั้นก็อยากให้ทุกคนกดถูกใจติดตามหรือกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมมาฝากกันด้วยไปรับชมกันเลย ฮะ อะไรนะ สุ่มเพชรฟรีมีที่ไหน ก็ที่นี่ไงเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟการันตีได้ฟรีแน่นอน ดูวิธีการสมัครกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราสมัครเข้าใช้งานของเว็บก่อนนะครับ ให้เราไปที่เมนูสมัครเข้าใช้งานครับ ก่อนอื่นให้เราคัดลอก ยู ไอ ดี เกมของเรามาใส่นะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่าน กดยืนยันเพื่อทำการสมัคร จากนั้นให้เราเข้าสู่ระบบด้วย ยู ไอ ดี ของเราที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ แต่ก่อนที่เราจะสุ่มได้นั้น เราจะต้องหาเครดิตที่มีแจกให้ฟรี หรือถูกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ELR Code ซึ่งมักจะปรากฏให้เห็นในคลิปหรือ live stream สดเกม Free Fire ของช่องนี้ นำรหัสที่ได้มาเติม เริ่มสุ่มรางวัล หากได้รับรางวัลจะปรากฏที่หน้าจอและเมนูผู้โชคดี ถ้าสนใจก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็มาทดสอบว่าใครจะจำเราได้ไหมครับ โอ้โห เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมายืนแทนที่ว่ะ ยืนทำอะไรวะ <laughs> ยืนทำอะไรอะ ยืนดักรอเปล่า <laughs> ยืนดักรอเปล่าไม่เห็นพิมพ์อะไรมาเลย ไม่พิมพ์หรอวะ แล้วก็ออกไป <laughs> โอเคเราไปยืนที่เดิมดีกว่า โอ้โหตัวสามตัวสามตัวสามทางนี้ทางนี้เนี่ยตัวสามนี่ ปั๊ม เดี๋ยวก็มีคนมาใจเย็นสิรอหน่อยไม่ได้ไม่ไง นะ อืม เดี๋ยวโต๊ะข้างๆเขายังมีคนคุยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อืมบรรยากาศดีนะตรงนี้ เออไปดีกว่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับขอขอบคุณที่ทุกคนให้กำลังใจด้วยการสนับสนุนในการกดติดตามกดถูกใจไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ
เราสมัครปี
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ